บนมสดพาสเจอร์ไลซ์ครับขวดละสิบห้าบาทเองครับ ไอ้นี่หนูนมสดซะหน่อยไหมยามเช้านมสดดีต่อสุขภาพนะ
โห ขวดละสิบห้าบาท ไม่มีใครเขาซื้อหรอกนะ นี่ร้านนู้นอ่ะเขาขายสิบบาทเอง มีรสสตรอเบอรี่ด้วยนะ
ฮะ
นาเตรียมตัวเจ๊งได้เลย ขายได้ยังไงตั้งสิบห้าบาท
ใครใครเนี่ยกล้ามาขายตัดราคาฉันได้ยังไง
นมสดค่ะ นมสดไหมคะ มีทั้งรสจืดแล้วก็รสสตรอเบอรี่ค่ะ สนใจมาดูได้เลยนะคะ ทำสดๆใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ เอ้า คุณพ่อค้า เอาสักขวดไหม ขวดละสิบบาทเองนะ
นี่คุณลูกค้าคนเมื่อวานนี่กล้าดียังไงมาขายตัดราคาผมเนี่ย
เอ้า แล้วทำไมฉันจะขายไม่ได้อะ ทางโรงงานเขาก็ไม่ได้ห้ามนี่
อืมได้ได้ ฮัลโหลครับคุณชัยมีคนมาขายนมสดตัดราคาผม ฮะ ทำไมคุณชัยพูดแบบนี้ล่ะครับ ได้ได้ครับต่อไปนี้ผมจะไม่ซื้อนมสดของคุณชัยอีกแล้วครับ
อุ๊ย ถ้านายไม่ซื้อจากคุณชัย นายจะไปเอานมสดที่ไหนมาขายเหรอ สงสัยคงต้องปิดกิจการ น่าสงสารจังเลยอะ
คอยดูผมมีแผนของผมแล้วกันละเจ๊ แหม่ฉันนี่คิดไอเดียอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยฉลาดจริงๆเลย เติมแป้งสักหน่อย แล้วก็คนให้เข้ากัน เติมหวานสักหน่อยคนน่าจะชอบกันเยอะ อืมนมสดปลอมคิดได้ยังไงเนี่ยสมก็เป็นกีตาร์จริงๆเลย ต้นทุนต่ำขนาดนี้กำไรมหาศาลแน่เลยเรา รวยเละรวยเละ วันนี้แหละฉันรวยเละแน่ นมสดครับนมสดครับนมสดพาสเจอร์ไลซ์ขวดละห้าบาทรับประกันครับไม่มีใครขายถูกกว่าร้านผมแน่นอนสิบขวดแถมฟรีหนึ่งขวดเหมือนเดิมครับขวด